Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน หนึ่งสวัสดีครับวันนี้นะครับเราเจอกับน้องมันนี่นะครับน้องมันนี่เนี่ยเป็นสีปอมสี black tan นะครับตอนเด็กๆครับน่ารักเหมือนปอมทุกตัวครับแต่พอเริ่มโตมาครับน้องหมาก็เริ่มกัดเล่นนะครับแล้วก็เริ่มลงเขี้ยวจริงๆนะครับแล้วก็เริ่มเรียนรู้ครับว่าวิธีไหนจะบีบบังคับให้เจ้าของให้ทำอะไรนะครับและคราวนี้ครับพอเราปล่อยมาเนิ่นนานสักพักหนึ่งนะครับเจ้าของครับก็เริ่มโดนกัดแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับพอเจ้าของจะใช้มาตรการนะครับในการตี้นะครับบอกให้เขาหยุดกัดนะครับ คราวนี้น้องหมาครับเริ่มมีทักษะมีการเรียนรู้มีความกล้าครับที่จะเริ่มสู้กับเจ้าของครับคราวนี้แหละครับเป็นปัญหาที่ผมนะครับจะมาช่วยนะครับแก้ไขคือหาจุดกึ่งกลางระหว่างไลฟ์สไตล์ของเจ้าของกับไลฟ์สไตล์ของน้องหมาครับให้เจอกันตรงกลางโดยไม่มีการข่มนะครับถามว่าทำยังไง เราก็ต้องทำให้น้องหมาคิดตามให้ได้ครับว่าเจ้าของเนี่ยเป็นไอดอลเขาเพราะงั้นน้องมันนี่นี้เราจะมีวิธีการแก้ยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันครับ ถ้าหมาของเราอ่ะ เราเคยเผลออ่ะดูหางออกจากกลางหลังเลยนะชี้ไปด้านหลัง เห็นหางปะ ไม่เป็นไรมันวิต่อวิมันเป็นเรื่องวิต่อวิเธอวิวิตะเกียสองสามวิที่แล้วเนี่ยหางออกกลางหลังและอีกแป๊บหนึ่งหางขึ้นหลังก็แสดงว่าณ moment แต่ละวิอ่ะมันรู้สึกอะไรเวลาเราจะเดาหรือเราจะคาดการณ์เนี่ยดูจากตัวหมาเป็นหลัก อย่ามโนเอง หมาบอก ถามว่าทำไมอยู่ๆมันออกกลางหลังมันอาจจะเริ่มเสีย self กว่าตะกี้ก็ได้เฮ้ยพ่อทำอะไรวะ อ่านะครับไม่ต้องเรียกเขาเดินไปเลย เดินไปเลย ลากลากไปอย่ายกมือนะลากใช้ลากเอา ถึงเส้นแล้วคุณหยุด อ่าหยุดตรงนั้นก่อนให้มันคิดพิเคราะห์ก่อนว่ามันสู้คุณได้ไหม มันต้องไปไหมมันต้องยังไง โจทย์แต่ละโจทย์ไม่เหมือนกันอย่างที่บอกคือตอนเนี้ยไอเนี้ยมันกล้าสู้แล้วเราตีแล้วมันกัดถูกปะเล่นแล้วมันก็กัดเหวี่ยงเราต้องค่อยๆทำให้มันเสียเซลล์ งงมันจะงงครับ ถ้ามันเคยซ่ามาก่อนน่ะเวลาเราโดนบังคับอย่างจริงจังอ่ะแต่ไม่มีการ challenge ไม่มีการฉกไม่มีการกดอ่ะเราใช้เครื่องมือเป็นโดยการใช้เชือกอย่างถูกวิธีอ่ะครับหมามันก็คิดตามได้ แล้วมันจะไม่กลัวมือจะไม่มันจะไม่เกลียดเราด้วย อ่าถึงเส้นแล้วคุณหยุดหยุดเลยหยุดเลยอ่า ถามว่ามีอะไรต่างจากครั้งแรก เดิน ถูกป่ะมันเดินแต่มันไม่แบบกึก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 อ่าค่อยๆต้องค่อยๆมันปรับนะถึงเส้นแล้วดึงกลับมาเลย กลับมาเลย กลับมาเลยกลับมาเลยกลับมาเลย อ่า ให้มันอยู่พยายามให้มันอยู่ซ้ายมือ อ่าแล้วหย่อน โอเค
นอน
ถามว่าสิ่งที่จริงๆที่เรารอคือรอนั่งหรือหมอบ ถ้าภายในหกสิบวิเราเดินมาปุ๊บแล้วมันนั่งหรือหมอบอ่ะแสดงว่ามันลด defense
อืม
ถามว่าเราอ่านอะไรมัน อ่านการป้องกันตัวของมัน แต่อย่างที่บอกคือมันอาจจะเป็นวิสองวิอ่ะ คือมันวิต่อวิอยู่แล้วอ่ะ ถ้ามันยังไม่ชิน เนี่ยมีการเดินตามนะ อ่า แต่ก็มีการสู้พยศ อ่ะ นิดนึงนิดนึงนิดนึง เดินต่ำๆแล้วลากมาให้ถึง อีกนิดนึง อ่ะ ให้ถึง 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 โอเค อ่ะ หยุด ดึงซ้ายไว้ไม่ล้ำหน้า เห็น eye contact ไหม เริ่มมีการมองหน้า แต่สังเกตว่าเราไม่ได้ชม เราไม่ได้ขนมล่อ มันกลับมองหน้าเราไม่ได้กลัว
มองหน้าปะ
ธรรมดาถ้าเราตามเข้าใจของเราอะครับ
มองหน้าปะ
มอง ถ้าตามเข้าใจของเราอะ
ตาเริ่มแป๋ว
แปลไหมเออ นี่ไง เห็นป่ะ มันบอกแล้วมันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องที่มองเห็นได้อะมันไม่ใช่ ผมไม่ใช่ริวจิตสัมผัสที่ผมจะบอกว่าหมาตัวนี้เริ่มช่วยคุณแล้ว นึกออกปะคือเราจะมองเห็นได้เลยว่าถ้าน้องหมามันรู้สึกอะมันจะเห็นพร้อมกัน
อืม
คราวนี้ เวลาที่ เวลาที่มัน อ่ามองปล่อยมันก่อนก่อน คราวหน้าอย่าพลาดนะ
สมมติจะพอเราจะหยุดก็ต้องรีบดึงให้มันมาตำแหน่งแล้ว
ใช่ใช่
มันต่อต้าน
เออ ต่อต้านปล่อยมันปล่อยมัน เดี๋ยวมันต้องชิน อ่า แล้วคุณหยุดก่อน หยุดตรงเส้นนั่นแหละ อ่า โอเค ปล่อยมันปล่อยมันต่อต้าน
อ่ะนะ
เวลามันต่อต้านเนี่ยอย่าไปคุยกับมัน เพราะมันพยายามเรียกร้องความสนใจด้วยอะไรก็ตามที่อาจจะดูงี่เง่า
อ่า
อาจจะดูแบบแย่ๆ เห็น eye contact ปะ
อืม
มอง อาการหอบคืออาการเครียด ผมเรียกเครียดในทางบวก เพราะมันกำลังปรับตัวมัน
หูลู่
อ่า หูลู่ นี่ไงมาครบอ่ะ ครบปะครบปะ
มองหน้าหูลู่
อ่ามองหน้าหูลู่ตาแบ๊ว
ไม่มองแล้ว
แป๊บหนึ่ง
ไม่เป็นไร แป๊บนึงก็โอเค ถือว่าสัญญาณบวก อย่าลืมว่าเราปล่อยให้มันอาละวาดมาตั้งกี่เดือนนะสองเดือน
สาม
สามเดือน
สามเดือนที่เราซึ่งกี่นาทีกันเองแต่ว่าได้ขนาดนี้แสดงว่าสัญญาณมันมี มันเริ่มรู้แล้วว่ามันต้องทำอะไร อ่า หมาเนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนมันเหมือน
มันฉลาดนะแต่มันดื้อ
ผมเชื่อว่าหมาทุกตัวฉลาด ตัวนี้ก็ฉลาด
เออ เวลาสอนปลาของเล่นอะไรเงี้ยมันทำเร็วมากแต่ว่าถ้ามันไม่มีอารมณ์มันก็ไม่ทำ
ใช่ไหม แต่มันไม่ไม่โอเค ไม่ชอบมันก็ไม่ทำ
ใช่
อืม
แล้วแต่อารมณ์
แต่ถ้าเราให้มันเลือกงั้นน่ะ เราใช้ชีวิตยาก
ใช่ใช่เหมือนเรา control มันไม่ได้เลย
ถูกครับ ฉลาดจริงแต่ control ไม่ได้บางทีมันก็เหนื่อยนะ ดึง อย่าให้ล้ำหน้า
ดึง
อย่าล้ำหน้า ล้ำหน้า ถามว่าตะเกียทำไมมันถึงพยายามลุกออกมาครับ
อ่านี่ไง
หย่อนหย่อนนะ ต้องหย่อนนะ
หย่อนแล้วพอมันนั่งก็หย่อนเลย
อ่าต้องหย่อนนะอ่า มันจะได้รู้สึก enjoy เวลาอยู่ใกล้ๆเรา เห็นหูป่ะ
มอง
หูขวาเห็นป่ะ กระดิก
แล้วมันเมื่อกี้มันมองหน้าอ่ะนะ
อืมนี่แหละ เดี๋ยว เวลามองเนี่ย อย่าไปเล่นนะ อย่างที่บอกมันเรียก attention จากเราเนี่ยถ้าเราส่งสายยานไปเนี่ย
เออ เราก็มองมันธรรมดาแหละ
ใช่ ก็เหล่ๆก็ได้
ทำเป็นมองหางตา
หางตาก็ได้เหล่ก็ได้ แต่แบบพยายามอย่าไปจ้องแบบให้เลือกแบบสนใจมันเยอะครับเดี๋ยวมันจะรู้สึกว่าได้ผล
อืม
เดี๋ยวปล่อยมันปล่อยมันหอบก่อนแป๊บนึง ปล่อยมันคิดก่อน เห็นหางปะ ขึ้นขึ้นไม่เต็มหลัง
อ่า
อ่า
อ่ะหย่อน อืม
เห็นอาการลังไหมครับ พ่อเขาบอกให้ใกล้อีกหน่อยไม่เอา
อืม
แต่ท้ายสุดพอรู้สึกว่าดึงกันสองสามทีแล้วมันสู้ไม่ได้อะมันจะมีการลุก defense
มันรู้ว่ามันมีไอ้นี่อยู่ที่คอมันไง
ด้วย
เหมือนเราบังคับมันอยู่ที่คอมันอะ
ใช่ แต่ก็ยังดีกว่าฉกละมั้ง
จะใช่
เนาะ
มัน
มัน
ฉกมันฉกก็กลับ
สู้
ฉกมันก็ฉกกลับอ่ะ แล้วใครเวลามุดเราชนะผลเสียมันอยู่ที่มือนะ เวลาเราจับมันจะระแวงมือ อาจจะเข้าตรงๆเนี่ยมันจะไม่ระแวง แต่ถ้าเราอ้อมหลังมาเนี่ยมันอาจจะระแวงแล้วว่าเราจะฉกมันหรือเปล่า
ดันอ๋อ
เห็นปลายหางไหมครับ
หางลง
ใช่ ไม่ขึ้นอยู่กลางหลัง แต่ถามว่าส่วนมากเนี่ย เราจะเห็นปอมนอนก็หางขึ้นอยู่กลางหลังถูกป่ะ ให้คิดอย่างนี้ครับว่าเจ้าหมาตัวนั้นน่ะ มันรู้สึกว่ามันคุมเจ้าของได้
อืม
เออแต่ด้วย
ที่มันชอบชอบเลียหน้าอย่างเงี้ยมันแสดงความเป็นจ่าฝูงนะ
ถูกกัดเลียครับพิงคือการข่มแต่แต่แต่มันมีมันมีประเด็นประเด็นประเด็น ถ้าคุณบอกให้มันเลีย
อ๋อ
อีกเรื่องนะ
อ่า
ถ้าคุณบอกมันให้มันทำอ่ะอีกเรื่อง แต่ถ้าคุณไม่ได้บอกอยู่เลียแสดงว่ามันลองเช็คดู
อ๋อ
อืม
มันเลียทุกคนในบ้านเลยอะเลียหน้า
ถามว่าอะไรบ้างที่เราไม่ควรให้หมาทำไม่มี
อืม
ถ้าเราเป็นคนบอกให้มันทำมันทำได้หมด
อืม
ฝืนๆต้านๆ แต่ถามว่าต้านน้อยลงไหมนะ ก็น้อยลงนะ
น้อยลง
อย่าให้ล้ำหน้านะ มาร์กไว้
อ่าโอเค
อ่า เห็นปะเร็วขึ้นจาก หกสิบ
อ่า
วิที่ผมบอก หกสิบ วิ อันนี้เมื่อกี้จะสามสี่วิเองมั้ง
หางลงนั่ง
อ่า แต่คราวเนี้ยมันยังนั่งไม่สวย <laughs> มันนั่งไม่รู้ทิศ แต่มันมี eye contact แต่สิ่งที่เราต้องการ เราต้องการก็คือความ attend จากมัน
เออ
eye contact เนี่ย สนใจเจ้าของ จริงๆ ไอ้ตัวเนี้ยคือ keyword ถ้าเมื่อไหร่มันสนใจเจ้าของนะ อาการกัด อาการโดด อาการดิ้น อาการอะไรมันจะไม่กล้า ถ้าอยากดูคลิปเยอะๆนะครับ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยให้เป็นกำลังใจกด Subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆ มันๆ ฝึกหมาสนุกๆกันต่อไปครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?